เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
อันนี้คือวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
จ้ะ
บ้านหินสูงก็ขึ้นกับบ้านหินสูงหมู่ห้าตำบลช่องมิก
จ้ะ
อำเภอเสียนทรจังหวัดอุบลราชธานีคุณโยมอ่าหลวงตาสินทรัพย์พระสิ้นคิดนี่จะจะรู้กันทั้งหมดเลย ถ้าหลวงตาสินทรัพย์นี่คนก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
เจอพระมาเยอะแล้วไปมาทั่วประเทศเจ็ดสิบหกจังหวัดที่เด่นชัดมาเจอพระ พระไม่ใช่พระธรรมดาเด้อพระสิ้นคิด
ที่จริงหลวงตาไม่ได้ตั้งเองหรอก คือตอนนั้นหลวงตาไม่พูด อาอาจารย์ก็เลยอยู่บนเขาลูกหนึ่งท่านเลยว่าเฮ้ยพระองค์เนี้ย อ่ามัน error มันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดว่าเออจริง คือเราปฏิบัติอ่าทำจน อ่า เราไม่คิดอ่ะเราปรุงแต่งอะไรไม่ได้เราไม่คิดอะไรเลยเราเฉยอยู่ตอนนั้นพูดก็ไม่พูดสิ่งไหนที่เราทำแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นน่ะนั่นเรียกว่าความดี ดีมันต้องดีที่ใจวิธีการก็ต้องดีด้วยแต่ว่าดีแบบทุกวันนี้มันเบียดเบียนกันถล่มกันทุกวันนี้มันพัฒนาผิดที่พัฒนาแต่วัตถุพัฒนาแต่กายแต่ใจไม่ได้พัฒนาทุกวันนี้มีแต่การโกหกนักการเมืองบอกผมเป็นนักการเมืองผมไม่เคยโกง อ่ะโสเภณีบอกหนูเป็นโสเภณีอย่างหนูยังบริสุทธิ์อยู่คนว่า <laughs> เรามาบวชมาปฏิบัติเราลงทุนนะออกจากบ้านเรือนทิ้งมาทุกอย่าง ฮะ จริงไหมแล้วเราจะกลับไปหาเอาสิ่งพวกนั้นเหรอ อ่ะการบวชเป็นพระเราต้องเป็นหลักให้โยมนะไม่ใช่เอาโยมเป็นหลักทุกวันนี้มันเอาโยมเป็นหลัก ฮะ <laughs> จริงไหมอ่าโยมเขาใส่บาตรให้ พระก็ต้องแสดงความกตัญญูคือได้ธรรมะนั้นเอามาสั่งสอนเขาไม่ใช่ไปเบียดเบียนโยมที่นี่ไม่มีตู้บริจาคไม่มีหนี้สงฆ์ เราเป็นแต่หนี้กรรม พัฒนาสติพัฒนาปัญญาพัฒนาจิตตัวเองอะนะกฎของวัดนี้คือไม่มีกฎเลย เราโตๆกันแล้วรู้จักดีรู้จักชั่ว
ที่มากกว่าคำสอนก็คือสิ่งที่หลวงตาทำครูบาอาจารย์สอนให้เราให้ทานแต่ครูบาอาจารย์กลับหวงไว้เอง หลวงตาบอกว่า คนที่ให้เขาใจเราต้องใหญ่กว่าใช่ไหม อ่า
แค่นี้เลยพอเลย
ความรวยจริงๆคือใจไม่ใช่วัตถุ
เลสยังไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ยังไม่สิ้นคิดทุกคนยังไม่สิ้นคิด
ยังไม่ได้คิด
ก็เลยไม่สิ้นทุกข์
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าสิ้นคิดแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> ทำยังไงจะให้สิ้นคิดสิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรมเราอยู่ด้วยธรรม <laughs> ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ นะ เราได้ทำ